สวัสดีครับผมนะครับยามค่ำคืนนะฮะ วันนี้มา ผสมดอกบอนสีกันนะครับ บางคน มือใหม่ๆนะครับ ยังไม่เคยผสมนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผสมให้ดูครับนะครับ นะ ประมาณสองอาทิตย์นะครับดอกเขาจะบานนะครับ วันนี้เป็นคืนแรกนะครับผมนะ ที่พร้อมที่จะผสมเต็มที่นะฮะ กลิ่นหอมเลยฮะ <coughs> นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะ ว่าผมผสมแบบไหนนะฮะ นี่ฮะสิ่งที่ใช้นะครับก็มีของผมใช้ใบมีดโกนนะครับมันเป็นมีดกันคิ้วนะฮะมีดโกนกันคิ้วแล้วก็ผูกกันนะแล้วก็เกสรที่เราเตรียมไว้นะครับ นะครับเรามาตัดกลีบดอกก่อนกันเลยก่อนเลยนะฮะ นี่ครับ ค่อยตัดเขานะครับ กลิ่นกำลังหอมเลยครับผมชอบมากเลยนะกลิ่นของบอนสีเนี่ย หอมแบบ อบอวนดีอะผมชอบ หอม หอมแบบมีเสน่ห์ครับ ที่ผมหลงรักนะผมไม่ได้หลงรักที่บอนสีนะผมหลงรักดอกกลิ่นของดอกเขาเนี่ยฮะ หลง หลง หลงกลิ่นเขามากกว่านะฮะ เราตัดออกเยอะเลยฮะนะฮะ อืม นะตัดออกเยอะเลย ปาดนิดนึงด้านล่างนะฮะ ไม่ให้น้ำเขาขังนะครับเพราะเดี๋ยวบางท่านเขาอาจจะเอา เราผสมเสร็จแล้วก็จะกลับไปเข้าตู้ส่วนผมก็จะอยู่นอกตู้นะครับ นะฮะ ง่ายเลย ผมตัดตัดกลีบดอก บางที บางทีเวลาเราผสมเสร็จปั๊บเขาติดแล้วนะฮะกลีบดอกตัวนี้บางทีถ้าเราตัดน้อยเกินไปครับเขาจะไปบีบตัวเกสรตัวผู้ตัวเมียครับผมนะผมก็เลยนะ ตัดซะเยอะเลย ตัดเยอะๆเลยนะผมไม่อยากให้เขาบีบนะฮะ มา เรามาป้ายเกสรกันครับนะเกสรที่ผมเตรียมไว้ก็จะเป็นพวกใบกลม จะเยอะนะครับเพราะลูกไม้ที่บ้าน ชอบใบกลมผมเป็นคนชอบใบกลมนะครับก็ป้าย เป็นการลุมโทรมนะครับ เป็นงานลุมโทรมนะ หนึ่งดอกผมใช้วันนี้ผมจะใช้ประมาณ สี่พ่อถึงห้าพ่อนะครับส่วนใหญ่ที่บ้านจะเป็นใบกลมด่างนะครับพวกปลาคาร์ฟทั้งหลายแหล่นะครับ ที่ใช้นะครับ พอดีที่บ้านช่วงนี้ออกดอกเยอะนะครับแล้วก็มีเกสรพอสมควรนะครับที่จะป้ายนะครับ ก็มีหลายๆท่านก็สอบถามมานะครับว่า แบ่งเกสรไหมโอ้ส่วนตัวผมผมไม่ได้แบ่งเลยนะครับ ต้องเก็บไว้นะครับ <laughs> เพราะผมฝ่ายจะได้มาก็น้อยนิดเหลือเกินครับพอช่วงนี้เกสรที่บ้านออกเยอะ ออกเยอะก็จริงนะครับ นะฮะเกสรได้เยอะก็จริงแต่ดอกก็หลายดอกเหมือนกันเช่นกันครับนะครับ เดี๋ยว ค่อยๆป้าย ใช้พู่กันป้ายนะครับค่อยป้ายเขา นะครับ นะฮะ คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นคืนที่สองนะครับคืนที่สองเราก็จะมาเก็บเกสรกันนะฮะ นะฮะพอดีผมทำคลิปไว้แล้ว อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวคงจะได้คงถ่ายใหม่นะฮะ ในการเก็บเกสรเขานะฮะ พอรู้สึกว่าอันนั้นมัน จะสั้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเก็บเกสร ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ใช้หลายพ่อไม่ใช่อะไรนะครับปกติผมก็ใช้หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับถ้าเป็นดอกสดนะถ้าเป็นแบบเกสร ใหม่ๆอย่างเงี้ยผมจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าพอดีเกสรที่ผมใช้ตอนเนี้ยมัน ไม่เชิงว่าสดทีเดียวไง ไม่เคยไม่ไม่เชิงว่าสดทีเดียวมันการเก็บมาสัก พักหนึ่งแล้วครับ นะฮะ สักประมาณ สามสี่ วันเนี้ยผมไม่ความมั่นไม่ความไม่มั่นใจไง เพราะส่วนใหญ่ เอ่อ จะไม่ค่อยติดติดบ้างไม่ติดบ้างเงี้ยมันไม่แน่นอนถ้าเป็นเกสรสดๆเก็บสดเลยผสมสดเลยเงี้ย ส่วนใหญ่จะติดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะฮะ อ่านี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ บางท่านอาจจะกลับเข้าตู้นะครับแต่ส่วนตัวผมจะไว้นอกตู้นะครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับนะครับจริงๆเขาป้ายนะครับเขาป้ายป้ายชมพูนะครับพอติดดอกปั๊บก็เป็นแบบนี้เลยสภาพนี้เลยนะครับ ไม้ทรงไม่สูงมากนะครับ ครับสวัสดีครับนะยามค่ำคืนครับผม นะฮะวันนี้มาทำอะไรมาเก็บเกสรครับผมนะฮะ พอดีเมื่อคืนนะ ผสมไปแล้ว วันนี้ก็จะมาสอนเก็บเกสรกันนะครับผมนะอันนี้เป็นช่วงหัวค่ำนะครับตอนช่วงทุ่มกว่าๆนะครับผมก็จะเก็บก่อนหนึ่งรอบนะครับเนี่ยเกสรกำลังฟูเลยนะฮะ ไอ้ที่เก็บก่อนหนึ่งรอบนี่หมายความว่าผมกลัวเกสรเขาจะปลิวฮะเพราะรู้สึกว่าเขาจะให้น้อยมากเหลือเกิน นะเดี๋ยวเก็บกันก่อนเลยครับเนี่ยสิ่งที่ใช้ครับ กระดาษ นะ เอ สี่ นะครับโน้มดอกไปเลยครับ แล้วก็เคาะดีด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 มาครับอ่า นะครับอืมนี่ครับ นะนี่ครับ นี่ครับสิ่งที่ได้ นี่ฮะ เกสรนะครับอืม แล้วก็เราก็เทใส่กระปุกเลยครับนี่ครับ อืม เทใส่กระปุกไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบครับตอนสักสามสี่ทุ่มนะครับว่าเขายังให้เกสรอยู่ไหมนะฮะ นะฮะ แล้วก็ช่วงสามสี่ทุ่มไม่ว่านะฮะ ช่วงเช้าก็ต้องมาดูอีกทีนะฮะถ้ายังให้เกสรอยู่ก็เก็บได้เลยฮะ ช่วงสามทุ่มช่วงเช้าก็ยังเก็บได้อยู่นะฮะ นะฮะของมันมีน้อยครับได้น้อยมากนะฮะก็ต้องใช้สอยอย่างประหยัดครับผมนะฮะ จบแล้วนะครับสำหรับการผสมบอนสีนะฮะ นะทั้งผสมด้วยนะฮะเก็บเกสรด้วยนะฮะนะฮะ ฝาก นิดนึงครับผมนะฮะเป็นคำแนะนำนะครับสำหรับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับผมนะ ก่อนจะผสมบอนสีนี่ฮะเลือกต้นที่ชอบนะครับ เลือกโครงสร้างที่ใช่นะครับแล้วค่อยมาผสมนะครับผมนะอย่าผสมไปแบบมั่วๆตัวๆจับอะไรได้ผสมนะครับ นะครับ จุดจบมันอยู่ปลายทางนะฮะ นะฮะ สวยมันก็ดีไปนะฮะ ถ้าไม่สวยล่ะทำยังไง นะฮะ ทิ้งบ้างแจกบ้างละคว่ำถาดบ้างละนะลงบ่อปลาบ้างละอย่างผมนี่ ลงบ่อปลาเป็นอาหารปลาไปนะฮะ นะ ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมนะครับคลิปวิดีโอจนจบนะฮะนะครับช่วยฝาก ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะฮะต้องขอขอบคุณมากนะครับนะครับที่รับชมครับสวัสดีครับ